ทุกคนทำไมไข่ใบเนี้ย มัน เปลือกมันบางมากเลยอ่ะ ดูดิ มันเพิ่งออกมาเมื่อ เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้ว แต่เปลือกมันบางมากเลย มันคืออะไร ส่วนใบเนี้ย ปกติ แต่ใบเนี้ย บางมาก คืออะไรเนาะ มันเป็นไข่แบบไหน ทำไมเปลือกบางจัง คนดูสิ ยุบยิบยุบยิบเลย จุ๊บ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  มันไม่แข็งแรงเหรอ หรือว่ายังไงเนาะ เนี่ย เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ แปลกนะ